สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเอาสำหรับวันนี้นะครับผมเพื่อนๆเฮาสิมาพ้อกันแต่เช้าจักหน่อยนะครับผมลมพัดวีวีหนาวแล้วครับผมหนาวนะครับผมเขาน้ำหนาวอย่างเต็มโตแล้วนะครับผมรู้สึกเย็นนะครับผมน้ำเย็นและเยือกเลยนะครับผมเอาผู้ใดกันนะครับผมอาบน้ำอาบในกันแน่เด้อนะครับผมยามหนาวก็ได้นะครับผมแต่ว่าคันมันหนาวอะไรก็ต้มเอานะครับผมอาบน้ำอุ่นนะครับเพื่ออุณหภูมิในร่างกายนะครับผมป้องกันการเป็นไข้เป็นหวัดนะครับผมเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมเฮามาพ้อกันมื้อนี้เฮาสีมาเบิ่งเลขบนนะครับผมเพื่อนๆเนาะเลขบนของเฮาในงวดนี้นะครับผมในหลักหน่วยเฮาสิมาเบิ่งหลักหน่วยก่อนนะครับผมเนาะในหลักหน่วยนี่เฮาสิใส่สูตรเก่าคือสูตรที่ใส่ในงวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาเพราะว่ายังบ่ทันหลุดนะครับผมยังเดินยาวเข้ามานะครับผมได้เลขงวดละ5ตัวนะครับอันนี้ก็คือเส้นทางการเดินของเขานะครับผมเดินมาเดินมาเดินมาเดินยาวมาเลยนะครับผมสะดุดเพียงงวดเดียวนะครับแล้วก็เข้ายาวต่อมาอีกนะครับผมเดินยาวต่อเลยนะครับผมเพื่อนๆนะ4-5งวดติดกันนะครับผมเดินยาวมาเลยนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมงวดวันที่1ธันวาคมนั่นนะครับผมเฮาได้เลขไปที่57890นะครับผมเลขออกไปที่58นะครับผมเลข8เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผมในสูตรนี้ยังบ่ทันหลุดนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดวันที่16ธันวาคมที่สิฮอดนี่เฮาสิมาเบิ่งว่ามันสิได้ตัวใดนะครับผมอันนี้เฮาก็เฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเพื่อนๆเนาะวิธีเฮ็ดของเขาก็คือนี่แหละครับบ่ยากนะครับผมเอาหลัก10นะครับผมเอาหลัก10บนมาบวกกันนะครับผม2ครั้งนะครับผมเอาหลัก10บวกหลัก10นะครับผม10บนบวก10บนก็เอาเลขหลัก10ก็คือเลข5เอาเลข5มาเลยครับหลัก10บวกหลัก10นะครับ5บวก5ก็ได้0นะครับผมได้0นะครับผมแล้วก็เอามาบวก3คงที่นะครับก็เขียนมาเลข3นี่บวก3คงที่ตลอดนะครับทุกงวดนะครับผมเอาเลข3มาบวกคงที่นะครับผมเพราะที่ก็เฮากับบวกกันไปเลยนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วก็5บวก5นะครับบวกกันไปเลย5บวก5ได้0นะครับผม0บวก3ได้3นะครับผม หลังจากได้3แล้วเฮาบวก2นะครับบวก2 3บวก2ก็ได้5นะครับผมพอดีได้5แล้วเฮาก็นับแต้มไปเลยนะครับผมนับแต้มไปทีละแต้มได้5 6 7 8นะครับผมเฮาสิได้เลขไปในงวดนี้ก็คือนะครับผม3 5 7 3 5 6 7 8นะครับผม3 5 6 7 8นะครับผมในงวดนี้นะครับผมงวดวันที่16ธันวาคมนี้เฮาได้เลขออกมาแล้วนะครับผมสำหรับเลขหลักหน่วยบนนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอาบานนี้สำหรับหลัก10นะครับผมเฮาเสียเบิ่งหลัก10นะครับผมเพื่อนเนาะหลัง รับสำหรับหลัก10นะครับผมเพื่อนหลัก10นั่นก็คือเฮาใส่ในสูตรนี้นะครับผมหลัก10ของเฮานะครับผม แต่ว่าเฮาใส่ไปในงวดก่อนนั่นนะครับผมในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือในสูตรของเขานี่ก็คือสูตรนี้นะครับผมเพื่อนเลขหลัก10ของเขาในสูตรนี้นะครับผมเดินยาวมากคือกันนะครับผมเดินมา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 นะครับผมเดินมาเรื่อยๆนะครับผมเดินมาจนว่ามาฮอดงวดวันที่1ธันวาคมนะครับผมได้เลขไปที่2 3 4นะครับผมแล้วเลขมันออก58เลขอยู่นี่ว่ามีเลข5นะครับผมงวดนี้หลุดนะครับผมเพื่อนหลุด บ่เข้านะครับผมบ่มีเลข5ในสูตรนี้นะครับผมเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมเฮาสิ มาเบิงในสูตรใหม่นะครับผมสูตรใหม่ของเฮานั่นนะครับผม สูตรใหม่ของเฮาก็คือเป็นสูตรเลขสูตรนี้นะครับผมเพราะแล้วก็สูตรนี้นะครับผมเลขสูตรนี้เป็นสูตรที่นะครับผมได้เลข2สูตรชนกันนะครับผมเลข2สูตรชนกันเลข2สูตรชนกันนี่ชนตัวใดชนกันตัวใดชนเด่นนะครับผมชนเนี่ยจับมาเป็นตัวเด่นนะครับผมถ้าชนกันแล้วจับตัวเด่นแล้วบานที่นี่เอามาเป็นหลัก10บนนะครับผมจังงวดนี้นะครับผมจังงวดนี้นะครับผมแบบนี้เนาะมันสิชนกันไปอยู่4 3 6 7นะครับผม4 3 6 7นะครับผมนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาก็เลยจับเอา4ตัวนี่นะครับผมมาเป็นเลขเด่นในหลัก10นะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่935นะครับผม935เลข3ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่หลัก10บนนะครับเลข3ตัวนี้นะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผมเพื่อนๆงวดต่อมานะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเลขมันชนกันไปที่นะครับผมเลข6กับเลข7นะครับผมแล้วแต่มันที่ส้นกันนะครับงวดนี้ส้นหลาย4ตัวงวดนี้ส้นหน่อย2ตัวนะครับผมส้น2ตัวแล้ววันที่นี่งวดต่อมาเลขออก171นะครับผมเลข7เนี่ยเข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมงวดต่อมาส้นกันไปที่871นะครับผม แล้วก็เลข871นี่นะครับผมงวดต่อมาเลขออกไปที่372นะครับผม372เลข7ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่ นะครับผมหลัก10บนนะครับผมบนล่มนะครับผมหลัก10บนเนาะนี่เข้าไปหลัก10บนเลข7ตัวนี้เข้ามาที่หลัก10บนนะครับผมแล้วงวดต่อมานะครับผมเฮ็ดออกมาแล้วส้นกันไปที่346นะครับผม346เลขออก037เลข3เข้าไปที่หลัก10บนนี่นะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่งวดต่อมานะครับผมชนกัน4ตัวเลยนะครับผม3นะครับผม3256นะครับผม3256นะครับผม3256 326นะครับผม326หาบ่มีนะครับผมหาบ่มีเนาะ326นะครับส้นไป3ตัวนะครับ326นะครับผมงวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่761นะครับผม761เลข6ตัวนี้เข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับชนกันไปที่245นะครับผมเลขหาเข้าไปที่หลัก10บนก็คืองวดล่าสุดนี่นะครับผมงวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมาเรียกออก258นะครับเลข5ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่หลัก10บนนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมเพื่อนๆสำหรับงวดนี้นะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วคือกันนะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะครับผมเลขมันชนกันไปที่701นะครับผม701นะครับผมเพื่อนส้นไปที่3ตัวนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่สำหรับสูตรนะครับผมเฮาเบิ่งสูตรจักหน่อยนะครับผมสำหรับสูตรของเขานั่นนะครับผมสูตรของเขาก็คือสูตรนี้นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับคือสูตรนะครับผมสูตรของเขาก็คือหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4นะครับผมได้เท่าใดลบ1แล้วก็บวก2บวก1บวก1นะครับผมแบบนี้นะครับผมที่เขาเห็นออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผม หน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับผมหน่วยล่างบวกหน่วยล่างมั่วเต นะครับผมมั่วเนาะมันบวกนั่นนะครับผมเนาะหน่วยล่างบวกหน่วยล่างก็คือ2นะครับผม mark ไปนะครับหน่วยล่างบวกหน่วยล่างแล้วก็บวกร้อยครั้งที่2นะครับผม102ก็คือเลข3นะครับเอาเลข3มาแล้วก็หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข1นะครับผมเอาเลข1มาบวกกันเลย2บวก2เป็น4นะครับผม4บวก3เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับผม8แล้วโตที่1เดินไปนี่ลบก่อนนะครับผม8ลบ1เหลือ7นะครับผม7บวก2เป็น9แล้วก็นับไปเลยนะครับบวก1กับ9แล้วก็0 1ได้8 7 9 0 1นะครับผมแล้วสูตรที่2นะครับผมสูตรที่2กับหมื่นนะครับผมหลักหมื่นบวกร้อยครั้งที่4บวก10ครั้งที่4นะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข7นะครับผมบวกร้อยครั้งที่4ก็คือเลข4 10ครั้งที่4ก็คือเลข0นะครับผม7 4 0เอามาเลยนะครับบวกกัน7บวก4ได้1 1บวก0ได้1ก็ได้1นะครับผมแล้วก็ในสูตรของเขาก็คือบวก3นะครับผมบวก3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 ไปตลอดเลยให้ได้เลข5ตัวนะครับผมกะ1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก3ได้3ได้ไป1 4 7 0 3นะครับผมแล้วเราก็เห็นว่าเลขมันชนกันอยู่ที่เลข7นะครับผมตัวที่1เลข7นะครับผมเนาะ ตัวที่1เลข7นะครับผม ตัวที่2เลข0นะครับผมตัวที่2เลข0เลข9ก็เลข8บ่มีอยู่นี่นะครับผมตัวที่3ก็คือเลข1นะครับผมก็คือเลข1นี่นะครับผมนี่นะครับชนไปที่3ตัวก็คือ701นะครับผมเพื่อนๆ701แล้วบานที่นี่ถ้าเฮามาจับคู่นะครับผมเฮามาจับคู่แล้วมันสินะครับผมหน้าตามสิเป็นแบบใดเฮาสิมาจับคู่ลองเบิ่งนะครับผมเพื่อนเนาะ นะครับผมเฮาก็สิเอามาจับคู่กันนะครับผมว่ามันสิหน้าตาสิเป็นแบบใดนะครับผมเพื่อนเนาะนะครับผมแล้วหลัก10ของเฮาก็ได้ไปที่701นะครับผมเฮาได้เขียนใส่ในนี้เลยนะครับผมเพื่อนเฮาสิเบิ่งหน้าตามันเลยว่ามันสิเป็นแบบใดนะครับผม เฮาเขียนหลักร้อยก่อนนะครับผมเพื่อนๆเนาะ หลักร้อยเฮาบ่ทันได้มาเฮาบ่ทันเฮ็ดนะครับผมเนาะเฮาสิเอาหลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะครับผม หลัก10กับหลักหน่วยก่อนนะครับผมหลัก10เฮาได้ไปที่นะครับผม701นะครับผมแล้วก็หลักหน่วยเฮาได้บาดนี้นะครับผมหลักหน่วยเฮาได้ไปที่นะครับผม3 5 7 3 5 6 7 8นะครับผม3 5 6 7 8 3 5 6 7 8นะครับผมสิได้มาแบบนี้นะครับผมเพื่อนสูตรหลักหน่วยของเฮายังบ่ทันหลุดเด้อนะครับผมเพื่อนเนาะยังบ่ทันหลุดนะครับผมเฮาสิเอาใส่สูตรนี้อยู่นะครับผมเพราะว่าเลขหาโตมันก็หลายแน่จักหน่อยนะครับผมเพื่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังค่อยมาหาสูตรเด่นสูตรตัดเนาะครับผมเนาะเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมเฮามาจับคู่ลองเบิ่งดูมันสิได้ตัวใดนะครับผม เฮาก็สิได้เลขไปที่นะครับผม3แถวเลยนะครับ7 3 7 5 7 6 7 8เอ้ย7 7 7 8โอ้มี77พร้อมนะครับผมมีเลขเบิ้ลพร้อมเด้อบานเด้อนะครับผมเพื่อนเนาะเฮาจับคู่เลยนะครับผมเราจะจับคู่ไปเลยนะครับผม73นะครับผม 73นะครับผม 75 76 77 78โอ้ขึ้นหลายตัวแต่ว่านะครับผม 03 05 06 07 08 13 15 16 17 18เพื่อนๆนะครับผมเอาเป็นยังไงบานนี่เพื่อนๆเอ้ยบ่ว่าตะปนเด้อบานเด้อ บ่ว่าตะปนอีมเด้อเพื่อนๆเอ้ยนะครับผม ได้หลายป่านนี่นะครับผมอาญาสินเลยบานนี่เพื่อนๆเนาะเอาบานที่นี่สูตรเด็ดเป็นตันในนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมหลัก10เนาะ701มาแปลกขนาดได้เลขนะครับผมเลขมาแปลกนะครับผมเนาะ701ถ้าว่ามันมาแปลกนะครับผมเฮามาเบิ่งสูตรเก่าเฮานะครับผมสูตรเก่าที่ได้นะครับผมที่งวดนี้ได้ไปที่งวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมได้ไปที่2 3 4นะครับผมได้ไปที่2 3 4แล้วสำหรับงวดนี้นะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วเฮาเฮ็ดลองเบิ่งนะครับผมว่ามันสิได้ตัวใดนี่นะครับผมเฮาเฮ็ดออกมาแล้วนะเขาเฮ็ดไว้ข้างๆกันนี่เลยนะครับนี่ก็คือสูตรของเขาเลยนะครับผมนี่สูตรของเขานะครับผมนี่คือสูตรของเขา นะครับผม แล้วบานที่นี่ เฮาเฮ็ดออกมาแล้วได้เลขไปที่012ครับเพื่อนๆงวดนี้นะครับผมต่อจากตัวนี้เด้อนะครับผมต่อจาก2 3 4นี่ที่หลุดนะครับผมงวดนี้เฮ็ดออกมาแล้วได้012เฮาเสียวมาใส่เบิ่งกับตัวนี้นะครับผมเลขมันที่ชนกันอยู่2ตัวก็คือเลข0กับเลข1นะครับผมเพื่อน ชนกันอยู่2ตัวเลข0กับเลข1นะครับผม นะครับผมในสูตรเก่านั่นอันนี้สูตรใหม่นะครับผมสูตรนี้เดินดีนะครับผมยังบ่หลุดเลยยังบ่ทันหลุดนะครับผมเดินดีเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับผมได้3เลข3เขาหลัก10นะครับผมเพื่อนได้3เลข3เขาหลัก10นะครับผม นี่นะครับผมได้7เลข7เขาหลัก10บนนะครับผมได้7เลข7เขาหลัก10บนอีกนะครับผมได้3นะครับผมเลข3เขาหลัก10บนนะครับผมได้6เลข6เขาหลัก10บนนะครับผมได้5นะครับผม ได้หาเลขหาเขาหลัก10บนนะครับผมเพื่อนเนาะแล้วบานที่นี่งวดนี้นะครับผมได้0 701นะครับผมได้701 3ตัวนี่ตัวใดสิเขาหลัก10นะครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดว่าเลขตัวใดนะครับใน3ตัวนี่นะครับผมนี่นะครับผมเฮาสิจับเอาเลขแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังค่อยสิมาฟันเด่นอีกเทียนึงนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับผม15คู่นะครับผม15คู่นะครับผม ปน บว่าตะปนนะครับผม แจงกระเอี่ยมต้มกระเอี่ยมมันหลายนะครับผม เต็มกระคูอายะนะครับผมเต็มกระตาโอโยนะครับผมนี่นะครับผม15คู่ 73 75 76 77 78 03 05 06 07 08 13 15 16 17 18ถ้าเอาเลขหลักร้อยมาใส่นี่เลยครับแจมเลยนะครับผมแจมเลยนะครับงวดนี้สวยงามเลยเลขสวยขนาดนะครับผมเพื่อนเนาะแจมสวยงามเลยถ้าเอาหลักร้อยมาใส่นี่เต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเฮาจังค่อยสิไปเฮ็ดหลักร้อยหลักร้อยของเฮานั่นนะครับผม สูตรได้เลข5งวดที่ผ่านมานั่นแล้วก็สูตรที่ได้เลข3งวดที่ผ่านมานั่นเลขก็ได้ออกมาสวยงามอยู่นะครับผมเดี๋ยวเฮาจังค่อยสิไปเฮ็ดอีกเทื่อนึงนะครับผมเนาะแล้วคลิปต่อไปเฮาจังค่อยสิให้เพื่อนๆนะครับผมเอาหลักร้อยมาใส่นะครับผมแล้วก็มาคัดตัวเด่นนะครับผมในเลข15คู่นี่นะครับผมแล้วเพื่อนๆนะครับผมได้โตเด่นมาเอามาจับนี่ได้เลยนะครับผมจับในเลข15คู่นี่นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆมักคู่ใดนะครับผม เลข7เนี่ยวนเวียนมาอีกแล้วนะครับผมมาหลอกมาหลอนอีกแล้วนะครับผมเลข7กับเลข9เนาะเลข9ไปอยู่ล่างเลข7มาอยู่บนนะครับผมในงวดนี้นะครับผมเนาะมาหลอกมาหลอนอีกแล้วมาวนมาเวียนอีกแล้วนะครับผมบ่หนีไปไสนะครับผมอยู่นี่ละนะครับผม มาสร้างภาพอยู่นี่ละนะครับผมให้เฮาหลอกหลอนเฮาอยู่นี่นะครับผมเพื่อนเนาะนะครับผมนี่นะ3 5 6 7 8นะครับผมเลขหลักหน่วยนะครับ เอาอีกอันนึงก็ขอฝากส่องในเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะ ชื่อส่องว่าคนเสี่ยงดวง Channel นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอากะเข้าไปเบิ่งไปชมให้เพื่อนแน่นะครับผมฝากไว้อีกจักช่องนึงแน่นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานี่นะครับเพิ่นก็เฮ็ดเลขคือกันนะครับผมเอาไปติไปชมให้เพื่อนเนาะครับเนาะเอาสิดีสิหายจังใดก็เรียกว่าเป็นจังใดกะเพื่อนๆก็จังค่อยว่ากันนะครับผมเนาะเอาอันนี้ขอฝากช่องนะครับผมเนาะคนเสี่ยงดวง Channel นะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมกะให้เพื่อนๆทุกคนฝากไว้อีกช่องนึงนะครับผมเพื่อนๆผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆเด้อนะครับผมก็สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจังค่อยสิมาเบิ่งโตเด่นนะครับผมเพื่อนเนาะว่าโตเด่นมันสิได้ตัวใดแล้วก็หลักร้อยสิได้ตัวใดนะครับผมเฮาสิคัดสูตรเด่นอย่างคักเลยในงวดนี้นะครับเสริมทับอย่างเดียวนะครับผมเอาอันนี้ถือว่าเลข2สูตรชนกันแล้วนะครับผมเพราะว่าสูตรเก่านั่น012สูตรนี้701ชนกันไปที่0กับ1นะครับผมเพื่อน เนาะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมโชคดีโชคมันร่ำรวยนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ขอสวัสดีครับ